เมนทหารปลาเฟืองต้องผิดรองเนาะนีะ่มันมีไผ่เบิ้งใหม่ๆส,สดๆเลยเด้อแล้วว่าบีบนี้เมนใหม่ๆส,สดๆถุงต่อถุงเลยเมนบอกบ่บมีตน้นเรียอบ่มีตัวเกาฮะปลมห่านอร่อยตัวโโไก่เนตโตเนาะไก่นี่มันไกลยังไงไก่หลานะไกลหลานเนาะถุหนาสุนาะตันีจ้จะเป็นหนามหรือับ แอบสบายดีเ้อท่นทานผู้สมทุกผู้ทุกคนนอนตอนนี้กาอยู่ที่ดานเวียงจันน้องค่ายพี่นอ้องสห้องกากำลังซีข่าวไปประเทศไทยเฮ้ยบูดม่อลไรพี่นอ้องนี่สห้องมาหล่อในหนึ่งน้พี่นอ้องนอนมาหล่อเบิรงหาดค่ะปอดทัศนีของด่าคอฟฟี่แต่ว่า สื้อห่นะจะพาทานผู้สมไปกินแนวแซ่บยู่ทีขอบเขตบริเวณนี้แหละออกมาแต่ขัวน้อยหนึ่งเนาะกับไทยมาแต่ประเทศไทยนะยูทีมาเขียนนี้มันเฉยทานเรือมาลองกินอาหารเวียนกันอาหารแปลกเบิงก็คือข้าวปุ่นเจียวขิงข้าวปุ่นเจียวขิงกับนาตากับที่เป็นแบบน้ำนำลวกข้าวปุ่นนั่นแหละแต่ที่มีปีกไกลมีปีกปลาโน่นนี่นั่นเดี๋ยวไปไปเบิรผ่าบรรยากาศดํากันอธิบายไม่ถูกไม่ทานปลาเฟืองนาะพส่น้องเนาะ ยูทาเดือเลยเดี๋ยวพาไปเบิงสร้างแล้วปะเดี๋ยวพาไปเบิงขวานหนึ่งไปเบงข้าเจ้าว่าจะมียังแไงดูคนเลยปะโอ้นี่จะมีเป็นปีงไก่เนาะพูเพ็นปีงไก่อยู่พดเดี๋ยวพาไปเบิงเนาะมนสิมีเป็นแบบขับปูนมีมีปิีงไก่อะไรกับปีงป้าขออ่ายไหนเด้อ นี่มันเป็นปิ่งปลาพี่น้องเ้ากินกับข้าวปุ๋นเบิร์ดไล่โล่บ้างมือหน,นึง่งโดยสามสี่สิบโล่ส,ส่สบ่ของเนาะสัพอปิ่งปลาบปแต่ปิป่งไก่เด้อะโอ้เป็ว่าคนละหา่านวะคนละอันนั้นคนละโซนเนะะาะโดยสัพพแต่ปลาคนนี้มื็นหนึ่งสามสี่สิบโล่ดเด้อแล้วเบิร์ดนี้มันปิงนะปปนป่งไก่เนาะสบายดีเพอเบิร์ดปิ่งไก่เด้อ ต wow. bueno. um ี๋ไก่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไป็นตี๋คืนเนาะว้าวผลเป็นมอเตอร์ปิ้นดิคุณมัดลายบ่หมื่อหนึ่งมันอร่อยเลยฮะประมาณ่านลอยตัวโอ้ไก่เป็นตัวโตเนาะไก่นี่มันไก่ยังไงไก่หลาดปะไก่หลาดเนาะโตโตกระสิประมาณโตละโลเนาะโลนึงโล่ปโลนงโล่ปลายคุณบอว้าวกระสิเป็น เป็นเห็ดเป็นสายผ้านเห็นวะเป็นแบบโสดรถจักเลยสบายเนาะประหยัดแห้งงานปุ่มเปิดไฟอ๋อปิ้ง,กไ,งไก่แม่นเอือบท่าประแดกบอมนะ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนี่แม่นเครื่องเอือกเครื่องปรุงเพิ่นเนาะเบื้องผลก็จะเป็นข้าวเจ้าจับข้าวปุ่นไม่ไหมซะสดเละนี่แล้วขึ้ข้าวปุ่นแจว่วคีมพี่น้องมันก็นสิเป็นแบบ ต่างๆท่านอิดมากกบรบูดอกว่าเอาขอขาพุ่นเจ้วคิงเป็นแนวใดาแต่ว่าเคยมากินแล้วก็เลยหูว่าโอ้เป็นแนวนี้แนวนี่เดียนาตาเพื่อนเตรียมเสิร์ฟเนาะกะซิมีเป็นหลวกเครื่องใน่ผอมไดยแล้วก็หลวกซีหลวกยอเนาะกะพาก,กินก้ามก็มีพักกันจงแล้วก็เป็นพักอ่าพักสู้แล้วก็นี่ทีเด็ดเป็นท้อนไก่นเนาะเพื่อนบีข้าพุทธยืบเบื้องเพื่นบอขอถ่ายในเด้อใจโอ้สบายดีคนผู้งามเพื่อนบีขับปุ่นได้เนี่ บิดไลฟ์โบ้มื่อหนึ่งไลฟ์ถุงเนาะถุงนนะอุ้ยมาแต่ซาลาวันคนแหละแมนคุบิบนี่ซื้อ,อยังเนาะคุบิบนี่ซื้อ,อยังจะซื้อ,อยังซื้อดำบางเทีเอฟซีมาได้ว่าอุ้ยตามจากอันไรมาเห็นพศดำอีู่ขปุ่นได้ซาเออซื้อกันาาม,มนนาไ,มได้หลายเลยเด้อแมนพี่น้องสไลฟ์มาแต่ฟังไทยแล้วเพคนก็ขามา กะมาเก่ๆเนาะรับออกมาแต่ดานประมาณสิบนาทีกับหอนแล้วนี่่นจับข้าวเดียวกันแล้วโอ้ยบริบบีบอ่ะอย่าเข็นตอนบีบโดยๆเด้ดนี่คนกันยังต่มเตาฟื้นเนาะยังใส่เตาฟืน้นต่อมนี่ไม่คลัวคนลลยคนเดนิเดอรเป็นเตาฟื้นเลยตอนนี้มันเขาสั่งกับบานบา <c oughs> ออ นี่ตำสมผอมวะนี่อบสุดนอกถาวมาพาเบิ่งบรรยากาศเดพี่น้องเดิเมเบื่อคนก็นจะเป็นแม่ครัวพลางถั่วหลัง,หลงบวงเอียงอันนี้อู้ก็จะสะกับบ้านอกกากสีเตรียมผอมเลยแล้วก็นให้หมอเพิ่นสีบีบนี่เดี๋เพิ่นบีบขับปุ่นอ่ะเบิ่งผู้สาวดำเพิ่นบีบขับปุ่นกันเนอะซีมาเบิ่งเพิ่นบีบขับปุ่นอ่ะนีะ่น้ามีบทตรงฝนเนาะ เชียงแต่ร้อนๆว,ว้าวนี่เพิ่นบีบหายเบิง่งใหม่ๆสดๆเลยเด้ดบบบดเอ,อววเ,เ,เพราะว่าบีบนี่แม่นใหม่ๆสดๆถุงต่อถุงเลยมันบ่บ่มีต้นเหลือบ่มีตัวเก่าว้าวเป็นเป็นเขาเขาเลือเอาแป้งเห็ดเอาเอาขาเห็ดเลยมันบอ ได้ถุงหนึ่งบอได้ถุงหนึ่งเนาะและหนม้มนามที่เขากินนั้น,น,นเป็นอันนั้นบ่เป็นหนามตัวนี้เลยเป็นบอในหน,น,นามสุมกอ๋อหน,นามบีบขับปุ่นเนาะนี่ก็จะออกมาเส้นขับปุ่นถามว่ามันเป็นเส้นเขานะ่ะสีเป็นสีบอได้เป็นแบบสีออขาวคือแปลงได้ผสมมีสีเป็นแบบออกเหลืองๆสีขาวอยู่บ้านเห็นแต่แค่วันหนอกจึงมีแบบนี้ เป็นเขาเรียว่าเขาสิเนี้ยวเหนียวกลัวน่องแล้วมันแสบ,สบมาพ่นกับว่าบ๊วยไซส์บวส๊บวยสะอาดแท้ๆเป็นเศษเขาสดแล้วนี่อ่ขอบใจเดอ้อเดี๋ยวไปนั่งในโต๊ะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตาออกมาสิเป็นแนวใดสิเบิ่งวิธีสิผ้ากินว่าสันซากินแนวใดกับสิมีแก้วขิงงห้กับไอ้มัะโจงอกไปเปนั่งโต๊ะแทะคนไล่ไล่พี่นอ้อง ตัวนี้ไปเบิ่งหนามเขาเจ้าบีบเด้แนหมออ่ะเด็กกัสมี่เป็นพักหอมกินกราฟนอแล้วก็มักทัวแล้วก็นี่ไฮไลท์เพื่อนขับปุ่นแจวคิงกัคือจะมีแจวคิงให้แบบนี้เดี๋ยวสิบอกวิธีการกินเคยกินหรือวะไปซาซาทิดเลยบ่เอา่วยก่อนมาไหมเขาให้บ๊อบบี้ซาทิดซาเพราะว่าเพคนเคยกินวันนี้มากับบ๊อบบี้ถ่ายไปจื้อนาะพากันไปทัวสวนทุเรียนติกลายนี่แมน ปีกไกท่ทาปลาแดกนั่งพอดีบองพะโลบมันผ่านมาหนักกินบอกเขาหอมเต๋นี่ห้อนไก่ฮ้อนไก่ <c oughs> <c oughs> ปลูงน้ำซุปเนาะต๋นี่จะเป็นน้ำรัวข้บวปุ่นแล้วเขาจะจะมาเผิดเป,ป็นน้ำซุปโซดาไซรัลเขาจะคอยปรุงอาหารเพราะว่าปรุงร้ายมาเสมอเลยมันก็นจะมีมีหลายบอนอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นต้นตำรับเลยแมนตองยูทาเดือเท่านั้นอันนี้จะเป็นปลาแตงอันนี้เป็นปลาแตงไปตวงก่อนตวงกันอ้าวใส่ขวดน้ำปลาขึ้นว่าน้ำปลาด้วยสามบวมอ๋ออะไรนะอันนี้จำเป็นจำเป็นจำเป็น ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่บล้วขอบงหน้าผากเนี่ยว่าจะมาใส่าใส่ดอก็ปลาจ้าปลาหรอใส่แล้วก็ปุ่งตามหกเนาะหมากยังได้กระปุงเอาตามใจปุ่งลกซิมอคนลกซิมเบิงคนลกซิมเบิงน้ำตาลได้ใส่ละนี่น้ ใส<ะ>่เป็นหนวสามซองเทือนหรว่าแสบแหกได้หมือเปล่าเราว่กรสชาติที่ขามาก,กินก็นเือสมบัติเลยค่ะนวอบีบลงไปเลยได้ทุกทางเวล,เละวันนะอ่ะตัวนี้ เซนเฟิ่นบีไม่ไม่เลยแม่จะเป็นเซนเขาบวมเป็นเซนแป้งนี่นกไฟาม็นยังไงข้าวเกรนยังก่อนฮอนไกฮอนไกฮอนไกสาธิตวิธีกินเป็นมีฮอนส์หรือเ่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ว,ว้าวโอ้ผักกะซิมี่ผักกัญจงน้ำเนาะแล้วก็เป็นผักสู้แสีบได้เนีน่ยนะเออผักกัญจงแล้วก็แคบหมขูขาดไม่ได้เลยจมูกอืมว้าวจะใส่เวทได้มือกล่องสิบโปรได้กินได้หนินอ่าเรียบร้อยอ่าประมาณนี้บ่แม่งประมาณนี้แห,หละอเออแล้วก็เหล็กซีนเบิ้ง ง่ายๆเนาะง่ายๆแต่กับชื่อว่าแปลกดีเลยแปลกใส่ให้ดีมากมีกิจรกรรมอะเห็ดนไหนะเออมันเลยมีส่วนควมในการกินเขา,าเสิร์ฟมาเหากินเ,ล,เลยเออรรมเลยครับมีมีส่วนควมในการปรุงแต่แงจัดไปมาเดี๋ยวซิมก็ติล่ะนัวพอบวะ สิลมปากวะเนาะต้องหนึ่งสองโอ้โสุดยอดเลย่ะเดี๋ยวขออนุญาตก,กินเนาะเดี๋ยวใคไกลไปกไปกลมาเด้อเดินสะโพกแมน่นครไกลไปกไปกลมาเนาะเอฟซีาวไทยซาวสไลค์มันไกลไกๆกกันกับอ่าดานดานน้องค่าย ขี่ม,มาประมาณซิปนาทีกะบหอดแล้วอยู่ที่ฐาเรือกับสิมี่หานข,ขับปุ่นเจลอยู่นี่ลองมาซิมเบิ้งเดินี่คือขับปุ่นเจลิงทีแปลกปเปื่อเจินตมหานปลาเฟืองเนาะดังปลายข้างนั้นเลยมึมนนมงยาได้ทายปลายให้เบิ้งแล้วเดีมาแวะเพิ่นได้กัอยากไปเบิ้งเพิ่นบีวขับปุ่นเพิ่นกระไฮไปเบิ้ง <grammar. S 1> แล้วก็ลองมาซิมเบิ้งเนี่ยแปลกๆนี่แหละคือคล้องเด็ดคล้องแปลกที่เดียง์จัจตนต้องได้มาแวะเบิ้งเด้อ